สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ป๊าด ดอกดาวเรืองไหมยายจอย
ดอกใหญ่
สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เพิ่งกลับเข้ามาบ้านนะครับ เย็นวันที่ 30 มกราคม 2569 ท่านผู้ชมนะครับ จังหวะยายจอย บ่าวเฒ่าถามว่าพี่สาวได้ปลูกบ่
เนี่ย
มันดอกมันหล่นบ่
ในมันหล่น
ที่ยายจอยแล้วปลูกพี่น้อง ละบาดอันนี้บ่ได้ปลูกเด้ จังหวะเลยบอกยายจอยว่าเก็บไว้เป็นพันธุ์ ไว้ถ้าปลูกหน้าบ้านท่านผู้ชม นี่นะครับ ดอกมันหลายไหมพี่น้อง แล้วก็มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลยบอกว่าให้มันแก่แล้วเก็บพันธุ์มันไว้นะครับ สองใบเถา สองใบเถานะครับ ยายน้ำตาร่วงกับยายจอย ไป พี่น้องกลับเข้ามาบ้านประมาณเวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นหอม พี่น้อง หอมป้อม เพิ่นปลูกไว้ก็เลยว่าจะให้เพิ่นเอาพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ พันธุ์ใหญ่อีหลีท่านผู้ชมนะครับ ผักชีหอมป้อม <laughs> ไป แวะตลาดพี่น้องนะครับ แวะตลาด ซื้อกับข้าวมาก็หลายอย่างอยู่มื้อนี้นะครับ วันนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ FC รอ FC ถามกันเข้ามาหลายนะครับ ปู่เสรีสกลถึงบ่ล่ะยายจอย
ถึงบ่ล่ะ
มื้อนี้ได้มาหลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้อง ซื้อกับข้าวมาฝากพี่สาวแน่ บ่าวเฒ่าก็ซื้อมาฝากเจลอตเตอรี่นำนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็แวะซื้อของใส่นำ ไปนะครับ FC ก็รอท่านผู้ชม ปู่เสรีสกลนะครับ สองตัวมาตัวนะครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ เพื่อนบ่าวเฒ่าพี่น้อง ลูกศิษย์ปู่เสรีนะครับ เพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นจะไปหาปู่นะครับ จังรอชมรอฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แดดส่องเนาะ แดดยามแฮง แดดแฮงท่านผู้ชม แดดแรง นะ พ้อกันยามค่ำยามแลงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หลังจากบ่าวเฒ่าก็เดินทางกับแม่หมูตั้งแต่เช้าซุมื้อ มื้อนี้แม่หมูเพิ่นฟ้าวกลับ เพิ่นว่าฟ้าวกลับไปต้มข้าวให้พ่อตู้ เพิ่นก็แวะตลาด <laughs> เพิ่นได้กระดูกหมู พี่น้องก็ได้แวะซื้อกับข้าวคือกัน แต่ว่าเพิ่นว่ากลับไปก่อนนะครับ เพิ่นเลยบ่ได้รอ เพราะว่าบ่าวเฒ่าก็ต้องรอเพื่อนบ่าวเฒ่าก่อนพี่น้องนะครับ จังชมจังฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปู่เสรีสกลนะครับ สองตัวมาตัว งวดที่แล้วบ่มา มาแต่งวดนั้น 19 นะครับ 19 1 มาอยู่ แต่ว่างวดนั้นออก 16 นะครับ จะเด่นพี่น้อง จะสองตัวมาตัว จะได้มาแค่คู่เดียวนะครับ เอฟซีผู้เพิ่นรอ ผู้เพิ่นถาม ผู้เพิ่นถาก็มี เดี๋ยวรอเพื่อนบ่าวเฒ่าก่อนพี่น้อง เพิ่นจะมาประมาณเกือบ 6 โมงเย็นนะ เพิ่นจะมาซุมื้อพี่น้อง มาซุมื้อ มาบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นี่แหละนะครับ แวะตลาดพี่น้อง บ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งมื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้แวะไปซื้อ อันนี้โครงไก่ อันนี้ฝากพี่สาว เพราะว่าให้หลานลูกชายกับลูกไผ่อยู่นา หาเด็กน้อยเขาชุบแป้งทอด หรือเอาไปอบพี่น้องนี่ เพราะว่าเป็นเนื้อติดโครงพี่น้องนะครับ เป็นเนื้อติดโครงนะครับ เอาไปอบก็ได้ ไปอ่อมก็ได้ ไปทอดก็ได้ อันนี้เอา อันนี้ให้ยายน้ำตาร่วง พี่น้องได้คือกันเด้อ นะครับ กับพี่สาวดูแลกันไปนะครับท่านผู้ชม มื้อบ่ได้ซื้อกับข้าวมาก็มี แต่ว่าถ้าบ่าวเฒ่าได้แวะตลาดก็จะคิดฮอดตลอดเลยพี่น้อง ซื้อมาฝาก มื้อน้อยแน่ มื้อบ่ได้ซื้อก็มี <laughs> มื้อใดเห็นแนวเป็นตากินก็ซื้อมาฝาก บ่าวเฒ่าได้ชุดหมูพี่น้อง ได้หมูมาลาบ นี่ได้หมูมาลาบ อันนี้บ่าวเฒ่าได้หมูมาลาบ อันนี้ก็พวกผักนะครับ โหระพา ต้นหอมนะครับ แล้วก็ผัก อันนี้เขาเอิ้นว่าสะระแหน่พี่น้อง นี่มาใส่ลาบหมูกินกับลาบหมู อันนี้ปลาทูเจ้านี่ ปลาทูเจ้าแซ่บนะครับ เห็นแล้วก็เลยอยากซื้อมาฝาก อันนี้ซื้อมาให้ อันนี้เอายายจอย อันนี้ไอ้แบ่งชุดมาให้ จังบ่ได้แบ่งกันยาก อันนี้ก็ยายน้ำตาร่วง ยายน้ำตาร่วงแล้วก็อยู่กับสามีเราสองคนดอกพี่น้อง ลูกเต้าไปทำงาน นะครับ นี่แหละได้มาให้ แล้วก็เอานี่ ถั่วแบ่งกัน อันนี้ซื้อมาให้ บ่าวเฒ่าซื้อมาแยกสองถุงเลย เอานี่ อันนี้พวกเจ้าแบ่งกันคนละมัด บ่าวเฒ่าก็เจ้านี่ อันนี้ไปก็ได้ บ่าวเฒ่าเอานี่ มา นี่คนละสองมัด อันนี้ก็ไปแบ่งกันคนละมัด ตำ หาเมื่อไหร่อยากตำ บ่อยากตำกะปลาทูป่นกินกับป่นก็ได้ บ่าวเฒ่าก็อุดหนุนแม่ค้าพี่น้อง มะเขือ เพิ่นว่าซื้อซอยแหน่ก็เลยซื้อซอยเพิ่น <laughs> มากินกับลาบ มะเขือซุปกะแซ่บเด้ เอานี่ข้าวโพดนี่ ข้าวโพด เอา อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวพี่น้อง เพิ่นว่าแซ่บ บ่าวเฒ่าซื้อซอยแม่แหน่ เพิ่นว่า เอาพอดีเลยพี่น้อง ให้พี่สาวกินโชว์นี่ละ นี่
มันฮ้อนอยู่
ข้าวโพดข้าวเหนียวนี่ ข้าวโพดข้าวเหนียวแซ่บที่พี่น้องบ้านเฮา ใส่ได้นี่แหละ เอา ได้แนวนี้ละมาให้
เอา
กินให้เอฟซีเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวรอพี่น้อง รอเพื่อนบ่าวเฒ่ากันได้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
แซ่บบ่
แซ่บ
กินจังซี่คิดฮอดยายอ้วนเนาะ
คิดฮอดยายอ้วน เศร้าคุยกันเศร้ามื้อนึงนะ
นั่นแหละ
พี่นางมาแล้วเศร้าว่าซั่น
เป็นไงแซ่บของเพิ่นบ่
แซ่บ
เป็นแต่เหนียวดีเนาะ
เหนียวเหนียว
ข้าวโพดข้าวเหนียว
แต้มแดงสด แต้มม่วง
ข้าวโพดข้าวเหนียวพี่น้อง
อ่อน
ถุงละ 20 บาท เพิ่นว่าแซ่บที่บ่าวเฒ่าเพิ่นว่า เอา
แต้มม่วง
ก็เลยว่าคิดฮอด เอา พี่สาวลาวก็มากินอยู่ ยายอ้วนลาวหังมักได้ข้าวโพดข้าวเหนียว นี่พี่น้อง บ้านเฮาของกินหลาย ตลาดก็ได้
อ้วน
นะครับ เมื่อวานนี้ข้าวเม่าว่าจะซื้อข้าวเม่าให้อยู่ มันมีแต่แบบทรงเครื่อง เมื่อวานเพิ่นซื้อมาให้เพิ่นแล้ว แซ่บบ่ทรงเครื่องก็ได้
บ่ปานใดวะ
แต่ว่าเอาแบบบ่ทรงเครื่องแซ่บก่อนบ่
บ่ปานใด
เพราะว่ายายจอยลาวบ่มักแบบ
มีพร้าว
ลาวบ่มักใส่บักพร้าวพี่น้อง ลาวมักกินแบบธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดา
แซ่บบ่ยายน้ำตาหลวง
แซ่บ หวานดีค่ะ
เออ นี่ล่ะ อันนี้ปลาทู ปลาทูเจ้านี่มันๆ พี่น้อง อยู่ตลาด บ่าวเฒ่าก็แวะประจำพี่น้อง ตลาดสดเทศบาลตำบลหนองหลวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ไปซุมื้อครับชม แวะซุมื้อนะครับ ช่วงค่ำช่วงแลงจะกลับเข้ามาบ้านก็แวะนะครับ ก็ไปซอยอุดหนุนแม่ค้าเพิ่นนะครับ แม่ค้าผู้เพิ่นได้บางอย่างได้แนวมาขายเพิ่นก็ว่า เอ้า บ่าวเฒ่า <laughs> เพิ่นก็เอิ้นพี่น้อง นะครับ ก็ซื้อนี่ละ บ่าวเฒ่าได้หมูมาลาบพี่น้อง เป็นชุดลาบหมูโลหนึ่ง นี่พี่น้อง ให้เพิ่นบดให้หยังมาเรียบร้อยพร้อมเครื่องใน ก็จะลาบนี่นะครับ ลาบบ้านเจ้นี่ละ แล้วพี่สาวก็ได้ปลาทู ได้ซี่โครงไก่ แซ่บปะ
แซ่บ
เพราะว่ามื้อวานก็ได้หมูมาให้เพิ่นแล้วพี่น้อง ได้หมูมาให้โลหนึ่ง
ว่ากับหมูเยอะ
โอ้ย ใหญ่เลย
ก็ดูแลแหละพี่น้องนะครับ
ก็เรื่อง
พี่น้องกัน เอื้อยพี่น้อง บ่าวเฒ่ากับพ่อแม่บ่อยู่แล้วท่านผู้ชมนะครับ
เนาะ มันก็ว่าแต่มันดีเนาะ
ก็พอได้ดูแลกันไปท่านผู้ชม ก็บ่มากบ่มายดอกนะครับ แต่ว่ามื้อบ่ได้ซื้อก็มีพี่น้อง มื้อบ่ได้แวะก็บอกพี่สาวอยู่ พี่สาวเพิ่นว่ามื้อบ่ได้ซื้อก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่านะครับท่านผู้ชม เอ้า พี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งโดนแล้ว เดี๋ยวจังรอเพื่อนบ่าวเฒ่านะครับ จังเบิ่งนำกันนะครับ สองตัวมาตัวนะ ปู่เสรีสกลนะพี่น้องเด้อ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ ขอบคุณเอฟซีทุกท่านที่เพิ่นมักเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ถ่ายบรรยากาศยามแลงกับพี่สาวให้เบิ่งจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เอาไปบาดนี่ เดี๋ยวจังชมจังฟังนำกันท่านผู้ชมนะครับ มาแล้วท่านผู้ชมนะครับ เพื่อนบ่าวเฒ่านะครับ ลูกศิษย์ปู่เสรีสกลนะครับ มาครับแน่พี่น้อง เพิ่นจะมาเวลานี้
ฟ้าวมาอยู่มื้อนี้ ฟ้าวมาอยู่
นะครับ เวลาตอนนี้ประมาณ 6 โมงเย็นท่านผู้ชม ไปหาปู่มาแล้ว
ไปมาแล้ว ไปของเขานะ ฟ้าวไปฟ้าวมา
ฟ้าวไปฟ้าวมา
ก็ได้พกสิ่งดีๆ มานำอยู่ ติดไม้ติดมือมานำ
ปีนี้ท่านผู้ชมนะครับ ต้นปีก็ถือว่าเดินดีของปู่อยู่เนาะ ปู่ให้ 19 แม่นบ่
ออกให้ 91
ให้ 91 งวดนั้นเพิ่นออก 16
16
สองตัวมาตัว งวดเมื่อกี้ตัวใดของงวดเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ย ลืมไปเลย
<laughs> งวดเมื่อกี้บ่เข้า
มันบ่เข้าเลย
38 บ่ 83 นะครับ งวดที่ผ่านมาปู่ให้มา 83 บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวเลย
บ่มา เฮาก็ว่าบ่มาท่านผู้ชม ลงให้เอฟซีเป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีตัวติดนะครับ เดินดีจังจับมาใส่
แม่น
สองตัวมาตัว หรือผู้ใดมักชุดที่ปู่ให้มา ก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่
ก็ฟ้าวเอา
ไปแล้ว
ไปมาแล้วของเขานะ
มื้อเช้านี้
มันสายๆ จังหน่อย
ไปซ่าแน่เนาะงวดนี้เนาะ
เพราะว่ามันก็ภารกิจหลาย
ภารกิจหลาย เพิ่นติดงานพี่น้อง ติดการติดงานนะครับ นะครับ งานเพิ่นก็หลายพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นจะมีเวลาช่วงค่ำช่วงแลงพี่น้อง มาพอได้คุยกันยามมื้อแลงนะครับ กับเพื่อนบ่าวเฒ่า พี่น้องนะครับ ท่านได้โชว์นะครับ เอฟซีอย่าถามเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นละ เพิ่นพร้อมเมื่อใดเพิ่นจะเปิดเผยตัวดอกท่านผู้ชม
เพิ่นแต่งหน้าอยู่
เพิ่นว่าช่วงนี้เพิ่นว่าอย่าฟ้าว เพิ่นว่า บ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะ ฟังแต่เสียงเพิ่นเอานะครับ ปู่ว่าจังไดงวดเนี่ย
เพิ่นให้ 15
15
15 ตัวเดียว
พาดพี่น้อง 15
เพิ่นว่าบ่ต้องกลับก็ได้
บ่ได้ให้สามตัวบ่
บ่ บ่
ให้แต่สองตัว
ให้แต่สองตัว
เพิ่นบอกตรงๆเลย
15
15 ตรงๆ พี่น้องนะครับ ปู่เสรีสกล 15
15 ตัวเดียว
ปาด ผู้ใดพี่น้องบ่มักชุดที่ปู่เพิ่นให้มานะครับ 15 ก็หามาติดหนึ่ง
มาห้อยมาแขวนไว้
หามาติดห้า
กับหนึ่ง
นะครับ เพราะว่าปีนี้ท่านผู้ชมกะมางวดเป็นงวดอยู่ แต่ว่าบ่ได้มานำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเฒ่าก็ย้ำเอฟซีตลอดว่าสองตัวมาตัวนะครับ แต่ว่าผู้ใดมักชุดที่ปู่จับให้ก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
ลองเบิ่ง
15
15 ตัวเดียว
มักนำเพิ่นบ่งวดนี้
เหมือนแรงกล้าเลยงวดนี้ มัก
เอาลอตเตอรี่ไป ถามเจ๊ลอตเตอรี่ว่าเจ๊ลอตเตอรี่ท่านมา
ท่านได้สอดอยู่
ธรรมดาเพื่อนบ่าวเฒ่าพี่น้อง ถ้าเพิ่นได้มาปึ๊บเพิ่นก็จะมาหยิบลอตเตอรี่นำเจ๊ลอตเตอรี่ 15 น่าจะมีอยู่
ปรากฏเห็นอยู่เมื่อวาน
เมื่อวานเบิ่งอยู่บ่
เมื่อวานนี่เบิ่งอยู่
ให้มาตัวเดียวเลย 15
15 ตัวเดียว
เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับ ปู่เสรีสกลท่านผู้ชม เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ 15
15 ตัวเดียว
เพื่อนบ่าวเฒ่าว่าคือหยังก่อนเนี่ย
คือเลข 7
คือเลข 7 ว่าซั่นพี่น้อง ผู้ใดมัก 1 เป็น 7 กับ 75 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สองตัวมาตัวนะครับ ถ้าผู้ใดมักชุดที่ปู่ให้ 15 ก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ ปู่ว่าเน้นตรงๆ เน้นบ่
ตรงๆ บ่ต้องกลับก็ได้
แต่ว่าก็กันกลับไปแน่นะครับ หรือพี่น้องผู้ใดมีนะครับ ตัวติดนะครับ ตัวติดแม่นๆ เดินดีนะครับ หามาใส่หนึ่ง หามาใส่ห้า ป๊าด ถืกใจบ่าวเฒ่างวดนี้ไหม
งามดีเลย
ถืกใจทั้งหลักหนึ่งหลักห้าท่านผู้ชม ถูกใจทั้งหลักหนึ่งหลักห้าพี่น้อง สองตัวมาตัว นับปีนี้ท่านผู้ชม ปี 69 นี่ก็ถือว่า ที่ปู่ให้ต้นปีกะ 91 แม่นบ่
มันออก 61
งวดนั้นออก
16
16 งวดที่ผ่านมา 83 บ่มา
บ่มาเลย
ท่านผู้ชมนะครับ งวดมาเฮาก็ว่ามางวดบ่มาเฮาก็ว่าบ่มา งวดนี้พี่น้อง ถ้าผู้ใดมัก 15 ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
15 นี่วันที่ 2 ตื่นสวยๆ ได้สบายใจ
<laughs>
วันที่ 2 สบายใจด้วย ตื่นสวยได้
โอ้ ถามมา 15 นี่ได้เฮเล่นบ่
ก็สินอนตื่นสวยๆ จังมื้อนึงนะ
เพื่อนบ่าวเฒ่าพี่น้องนะครับ ถืกใจ ถืกใจบ่ปู่ให้มาเนี่ย ถืกใจเนาะ
หมดเท่านั้น
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะ ปู่เสรีสกล สองตัวมาตัว หรือผู้ใดมัก 15 ก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้อง หรือผู้ใดมีตัวติดเดินดีนะ หามาติดหนึ่ง หามาติดห้า ท่านผู้ชมแคปหน้าจอครับผมนะครับ บ่าวเฒ่านะครับ กราบขอบคุณขอบคุณปู่เสรีสกลพี่น้องนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนบ่าวเฒ่า
เอาให้รวยทุกคน
ลูกศิษย์ปู่เนาะ ให้ได้โชคนำกันเนาะ
ให้หมานทุกคน
เอา ขอบคุณหลายๆ ไปบาทนี่ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะพี่น้องเด้อ กำลังจะมืดนะครับผม กำลังจะมืดวันนี้นะครับ เย็นวันที่ 30 มกราคม 2569 พี่น้องนะครับ ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะครับ สวัสดีครับ